ขึ้นชื่อว่าสารสนเทศการลงทุนแล้วจะให้เรียนแต่การลงทุนอย่างเดียวก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ด้านคอมพิวเตอร์เองเราก็เรียนเกี่ยวกับภาษา Python แล้วก็การออกแบบดีไซน์หน้าเว็บไซต์ เรียกว่าเรียนสาขาเดียวได้ทั้ง Financial และ Technology กันเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังได้รับเกียรติจากสถาบัน Super Trader มาเป็นอาจารย์สอนพิเศษให้กับเราในรายวิชาของการลงทุนด้วยค่ะ อาจารย์จะคอยพาน้องๆ ลงมือปฏิบัติจริง และถ้าน้องๆ คนไหนสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการลงทุน ก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้เลยค่ะ แล้วถ้าน้องๆ คนไหนสงสัยว่าเรียนสาขานี้จะจบไปสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราสามารถทำได้ทั้งนักวางแผนทางการเงิน หรือว่าจะเป็นนักลงทุนอิสระ Financial Programmer ค่ะ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจอยากจะเรียนสาขาสารสนเทศการลงทุน ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารการรับสมัครได้ที่หน้าเพจ Facebook สาขาสารสนเทศการลงทุน มหาวิทยาลัยรังสิตได้เลยค่ะ แล้วมาเป็นเด็กการลงทุนด้วยกันเยอะๆนะคะ